เชน ธนาอวดครอบครัวใหญ่แฝดสามคลอดแล้ว แข็งแรงสมบูรณ์ทุกคน ลุ้นกันมานานว่าเจมส์การกัลยา คุณภรรยาคนสวยของเชน ธนา จะคลอดลูกแฝดสามตอนไหน ล่าสุดหนุ่มเชนโพสต์อวดลูกๆแฝดสามที่เพิ่งคลอด พร้อมกับเขียนแคปชั่นว่าในที่สุดวันนี้ก็มาถึง ยินดีต้อนรับ Starry Snow Skyler สู่ครอบครัวของเรา เฮีย Space กับเจ Stellar ตื่นเต้นสุดๆ ด้วยอายุครรภ์แฝดสาม ด้วยน้ำหนัก สองจุดห้าสี่ สองจุดสี่สอง และ สองจุดสามห้า กิโลกรัม ขอบพระคุณคุณหมอสมเจต มณีปานวิรัตน์ คุณหมออรดี และทีมแพทย์บำรุงราษฎร์ทุกท่านจากใจ ที่สู้มากับพวกเรา และทำให้ความตั้งใจของคุณแม่สำเร็จอย่างสวยงามปลอดภัยครับ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งที่ทำให้ครอบครัวเรามีวันนี้ครับ จากนี้ลุยสุดกำลัง จะเป็นครอบครัวใหญ่ที่สมบูรณ์ จะตั้งใจทำงานสุดๆพลังไปเลย ซึ่งเพื่อนๆและแฟนๆ ต่างเข้ามาร่วมแสดงความยินดี และชื่นชมในความน่าเอ็นดูของแฝดทั้งสามคน ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด